เอ๊ะเอ๊ะใครเดินอะ กับม่วงสามแปด ตายแล้ว น็อกหนึ่ง แป๊บนึงเธอไม่ได้ยิน จุบเพื่อน น็อกอีกหนึ่ง น็อกอีกหนึ่ง ที่ใหม่มา กำลังวิ่งเข้ามารีบ reset ทำได้ไหมเออสวย หมดที่นี้ เจ็บเจ็บ มัน drop ไปใช่ไหมเยอะเกิน เข้ามาเข้าลงมาเข้าลงมาลงมาลงมา โอ้ โอ้ ดิ้นจังเลยตอนนี้ โดนไฟคอกไปหนึ่งก็แตกหนึ่ง ก็ตายกันหมดล่ามันก็แตกของตัวเมื่อกี้ หามัน สลมหมดแล้ว เพื่อนจะหนีอย่างเดียวเลยวาคิลี่เพื่อนไม่ช่วยยิง ก็แตกหนึ่ง
Go.
มันถอยแล้วมันถอยแล้วเราไม่ต้องถอยแล้วเราฆ่ามันดิ ผมหนึ่งกันนะ เฮ้ยวาคิลี่จะหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ ก็แตกหนึ่ง ข้างหน้าก็แตก เชียร์ละ ล้มหนึ่งล้มหนึ่งฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนล้มอีกหนึ่งตัวท้ายตัวท้าย เก็บของเก็บของเก็บของไม่ลอยไปอยู่คนเดียวไอ้นี่ไอ้นี่ตัวเดียวไอ้นี่ตัวเดียว Headshot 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 โอ้สวยเจ็ดเจ็ดอล็อก ทำเลยน้องชาย ข้างบนข้างบน อะ โอเค ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิง โอเคสวยเพื่อนตัวนู้น ข้างหลังข้างหลังตัวท้ายตัวท้าย แตกยัง อ๋อกูตาย มามามาตรงพี่มาตรงพี่ โอเค สวย ได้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 น่าจะแชมป์ ไม่มีอะไรผิดพลาด จะตาย ซ้ายจะชุบซ้ายจะชุบ จะตายแล้วนิดเดียว เย้ นี่นี่นี่
เฮ้ยอะไรตรงนี้
น้องหนึ่งน้องหนึ่งนี่นี่นี่นั่งอยู่ เนียนเหรอคิดว่าเนียนเหรอ มาแล้วมาแล้วดาว ไปไป ไปไหนแล้ววะ
ตรงนี้ผมตรงนี้ผมตรงนี้ผม มาหน่อยมา
สลิงขึ้นมาตัวนึง
ลิงขึ้นมาละ
เอาเอาตัวสลิงขึ้นมา
สวยพี่สวย
ตายจะตายจะตายนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว น็อกน็อกตัวสลิงน็อก หลังหลังเอ็ม
พี่หลังมาหลังผมมา
พอแตกเข้าเลือดร้อยตาย
ไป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  ซ้ำซ้ำซ้ำตัวท้าย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตายหมด
เอ้ย ตายคู่โอเค เอ้ยสองตีนี่หว่าลูกพี่
จะล้มหนึ่ง ก่อม่วงเจ็บ
แป๊บนึงหลังก็เข้า
เข้ากูเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้หลังก็เข้า
เออสองที่
ปั๊มนะปั๊มนะ
ซ้ำหนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่งอะไรวะ
อยู่ข้างบนนั่นน่ะเหรอ
เอานี้ก่อนนะ
พอแตก
เออเอาดิ ไป
We killed the last member. Good. Optics here. Close range.
ห้าสิบกับสี่สิบ
หกหก
ไปเพื่อน
Watch out for the new kill leader, friend. กูยังไม่เข้านะเพื่อน
กูถอยแล้วกูถอยแล้ว
ออกมาก่อน
มันมันขึ้นสลิงไปข้างบนสามคน
เก็บได้ไหมเก็บแล้วออกมาได้ไหม
ร้อยหนึ่ง เข้าเนื้อห้าสิบตัวหนึ่ง
เจ็ดสอง
ยิง ยิงไว้เพื่อนยิงไว้ กระสุนกูจะหมดว่ะ เก็บเอ็มได้ไหมวะ
เมื่อเก็บได้ถ้ากูเข้าไปเก็บกูออกไม่ได้
กูว่ากูตาย กูว่ากูตายจังหวะนี้
เก็บได้เก็บได้
มีกระสุนไหมเอ็ม ไป เฮ้ยมันยิงกันนอกวงฟรีฟรีฟรี ฟรีฟรี บำบัดได้ปะบำบัดได้ปะตรงเนี้ย ก็แตกหนึ่ง น็อกหนึ่งบำบัดเลยเพื่อนเออ
ตรงวงเป๊ะ เข้าไปข้างในวะ
เออเอาตัวน็อกกันนะฆ่าตัวน็อกกัน ข้างหน้าเจ็บ ข้างหน้าเจ็บ
ดาวหนึ่ง
สวย หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังมาหลังมา
ดาว
กูถอยแล้วนะกูถอยยาวนะ หลังมาหลังเข้าหลังเข้าเราลัคกี้ลี่
กูแตก
เดี๋ยวหลังมา หลังมันอ้อม เอ็มเอาวาคิลี่ก่อนเอ็มเห็นปะ ตรงเนี้ย
สโคปผมไม่มีนะ มีแค่สโคปหนึ่ง
กำลังขึ้นเออพี่กำลังขึ้นใกล้ใกล้ใกล้ จำมาแล้วจำมาแล้ว สวยสวยสวยอีกตัวหนึ่ง
ข้างหลังเอ็มมี
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ที่เห็นแบบ
จะตายนิดเดียว น็อกน็อก มีข้างนอกวงอีกตัวหนึ่ง ข้างนอกวงมีตัวหนึ่ง
ขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อน
เออ ซ้ำออกเทนนะ ออกเทนไปไหน
ข้างล่างแล้วพี่
อ่ะพี่ซ้ำออกเทน
มันเดี๋ยว โอเคตายละ
ไป ก่อนแดงเลยเหรอออกเทนอ่ะ มีโว
What the fuck ยิงไม่โดน
ตายไหม
คือไม่ช่วยน้องเนี่ยนะเวทอะ
มาละมาละ
ไปข้างล่างแล้วพี่ไปนู่นละ
เปิดพอร์ตเปิดพอร์ตลงแมงล่างแล้ว
เวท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  มันไปเก็บเพื่อนมัน
ตายแล้ว
ไม่ทัน
ที่ไหนอะ
นั่นแหละตรงเทนเนอร์
สวย
เอ ซี คิว แม่ง
ชุบชุบแมนชุบแมน
เอาระเบิดมานะระวัง
โอ้ยมันยังไม่ออกมันยังไม่ออกใส่ไปเทียบ
มันมันถมเรามันถมเรา มันใส่กูละมันใส่กูละ จะน็อกจะน็อกสวยสวยเอ็ม
น็อก
ซ้ำซ้ำได้ปะ เจ็บเจ็บเจ็บ หุ่นยนต์หุ่นยนต์เจ็บหุ่นยนต์เจ็บจะตายแล้วหุ่นยนต์จะตายแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำตัวน็อกซ้ำตัวน็อกก่อนตอนนี้
เรื่องของรถซ้ำไปแล้ว
ไอ้นี่ไปไหนวะตัวน็อกอะเอ็ม
มีเคเบิล ตายไปแล้วไอ้ตัวน็อก
โดดไปไหนแล้ววะ
ไม่มันอยู่ในบ้านเนี่ยพี่หุ่นยนต์อะ
เอ้ย
เจ็บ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 หน้า
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง bubble หน่อย bubble หน่อย buff หน่อย buff หน่อย buff หน่อย
บับเบิ้ลไม่มีบับ
โอเคโอเค
ขวามาพี่
ไม่มีห้าวิห้าวิ
ระวัง
เข้าบ้านหน่อยอุ้ยชุบในบ้านหน่อยชุบในบ้านหน่อย
งั้น
ฝั่งนี้ยิงกัน อัพ ulti เลยกด ulti ได้ไหมเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งถ้าเกิดเอ่อเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ไปไปทางนู้นได้นะตั้งรับทางนู้นได้นะ
เดี๋ยวเราปะยิงยิงขวาก่อนไหมยิงขวาก่อนไหมตอนนี้
ไม่กูปาตีลงแล้วไปเลยเนี่ย
เออ
ไปเลยวิ่งเข้าวงเลย
เออเออ เออเออ กูติด slow ulti มึงไงแมน แมนมีคนไปหามึง
กดดาว
จะตายหนึ่ง
เอาให้ตาย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไหนตัว
โอ้โหนัดเดียวเอ็มเอามันนัดเดียวมันยนเออแจ๋ว
เออ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i.